สีอะไรกัน
อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ part หน้า
อะไรครับผมเพิ่งเริ่มเองนะครับ ผมเพิ่งเริ่มเองครับ อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปตัดคลิปกันเลยครับ
เดี๋ยวผมมาหาครับเดี๋ยวผมมาหาครับโอเคครับ
เออผมจะลงไปหาคุณตา
โอ้ผมแหลกครับ
ผมว่าเราอาจจะตัด
ตาอยู่ไหน
คลิปเพียงโอ้ผมหลุดครับ
ผมแหลก
ผมเข้ามาแล้วครับ แต่ไม่รู้จะติดยังครับ
ผมกำลังจะไป ว่า
ผมแหลกครับ
คุณตาผมกำลังจะไปหาคุณ
ผมเข้ามาครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ทำไมผมเห็นชื่อมันไกลแต่ว่ามัน ก็ยังอยู่ห่างไกล
โอ้
ไป
สัตว์
สายตาอ้าวนี่ไงครับ สวัสดีครับ
ดิ
ไม้ผมหมดเร็วมากเลย
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งตี
ผมว่าเราควรตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวให้มาดู
ใครตีผม คุณตีผมเหรอ
บ้านเราอีกทีไหมครับ
คุณตีผมเหรอคุณตีผมเหรอคุณตีผมเหรอเออเออขอโทษครับ อย่าเก็บของนะ
แค่กระจกอันเดียว
มันมีไม้มีอะไรอีก
จิบ งานงอกเลยครับคลิปหาย
ทำไมครับ
เนี่ย คลิปไม่โหลด
เหรอครับ
ต้องขอออกห้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำไมครับ หลุดแล้วครับ
เออรถ
ผมแหลกครับ
ก็ขอตัดคลิปก่อนครับ
แป๊บดึงนะครับ
เอาละครับตอนนี้
ตอนนี้ผมก็แหลก
พอดีตอนนี้คลิป
ตอนนี้ผมแหลกหน้าจอผมมืดเลยครับเนี่ย
จากคลิปที่แล้ว
อ่ะ
พอดีคลิป
อ๋อเห็นละเห็นละ
ที่ผมอัดโยนมีปัญหามันหายไป
อ๋อผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
ผมเลยต้องมาอัดใหม่แทน
แต่ตะกี้นี้ผมก็ไปบุกตะลุยถางป่านะครับ
เอ่อคุณสิงโตครับอยู่ไหน
อยู่กับคุณ ไวท์แมนอ่ะ
ไป
โอ้โอ้อย่าอย่าตีครับอย่าตีผมมีดับ
คุณ
ขอโทษ
โอ้ยมาเก็บของไหมครับก่อนที่ผมจะเก็บของ
เอออย่าตีอย่าตี
คุณคะคุณสิงโตมาเก็บของไหมเนี่ย
จะเก็บ
อืมเร็วๆหน่อยค่ะ รีบ เย่ไว้แมนฆ่ากันแล้วครับ
เย้
เย่แมวอะไรล่ะ
ไวแมนวัสเลนบาย
ปรับเป็นนี่ไปเข้าดิ
ฮะ
ไปไม่นี่ไปเข้าเขาจะฆ่าไอ้ทาน
คือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเครื่องแบบ เครื่องมันนั้นว่ะ แหลก
คุณสิงโตมาเก็บของได้ยังเนี่ย
เออพี่นะ
โอ้เดี๋ยวอ้อ อ้อ
ระวังมอนด้วยครับตอนนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณแหลกครับ
ออกจากเกมแล้ว
มีเสียงแทรกผมขออภัยด้วยนะครับ
คุณทำบ้านเลยคนเนี่ยไม่ไม่มีเสาสักต้นเลย
ผมยังทำไม่เสร็จไงครับ
คุณสิงโตมาเก็บของไหมเนี่ย
ไม่มีเสาสักต้น
งั้นผมเก็บของไปคุณไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ ตอนนี้ก็เจอกับมอดหลายชนิด มีทั้งซอมบี้มีทั้งสไปเดอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้เลยครับ
ผมกำลังไปหาคุณ ตา เออ
เห็นมันมีเว็บไอเนี่ยใน YouTube เหรอที่ว่ามันเข้าไปดูหนังได้ฟรีอ่ะ
ของ
YouTube หรืออะไรนะ
ทำไม
ดูผ่านดูผ่าน YouTube หรือ
โอเคครับผมกลับมาแล้ว
ของในหีบเรียบร้อยแล้วครับ
ช่างแม่งเถอะผมรู้แค่ว่าหนูจะซื้อแผ่นผมดูออนไลน์แล้วอย่างนี้อยากจะหนูอยากซื้อแผ่นมัน
ไม่มีของกินเลยครับของกินนะครับ
ไม่ใช่อย่างหลวงพี่แจ๊สอะมันดูได้ไง
ฮะ
หลวงพี่แจ๊สอะ
โอ้ยซูม
ดูได้แต่มันเป็นซูมใช่ไหม
ก็ซูม
เอากับแม่ถามมันเป็นหนังซูมใช่ไหม
ขออภัยด้วยครับตอนนี้ ขอโทษด้วยที่มันมีเสียงแทรกอยู่ครับ
ใช่แต่พวกหนังเว็บพวกเนี้ยไม่ต้องถามอ่ะยังไม่ถึงเวลาออกแผ่นมันอ่ะหนังซูมทั้งทั้งหมดเลย
มันซูมมาแล้วมันลงอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
มันไปแบบว่าเหมือนไปถ่ายมาเลยอ่ะ เหมือนไปถ่ายมาเลยถ่ายถ่ายในโรงมาเลยอ่ะแล้วเอามาลงให้ดูอ่ะ แต่แผ่นเดดพูลเนี่ยออกหกพฤษภาซึ่งหนูจะซื้อให้ได้ไม่สน แผ่นเนี่ย
เดี๋ยวผมนอนก่อน
อืม
คุณทานข้าวยัง
ผมจะไปนอนแล้วครับ
จะไปนอนแล้วครับ แล้วว่า
ความหิวคุณเหลือ
เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะครับ
ความหิวคุณเท่าไหร่ครับ
เอาเอาเอาแล้ว
เสียงซอมบี้ครับ
อืมผมนอน
ติดกูติด
ไม่เป็นไรครับผมใต้ใต้ดินครับไม่เป็นไร
อืม เอาครับตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ
สวัสดีลูกซอมบี้
ตอนนี้ผมจะไป
คุณครับตอนนี้ผมอยู่ใต้เท้าของลูกซอมบี้ครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็จะไป
ผมอยู่ใต้เท้าของลูกซอมบี้ครับ
ตอนนี้ผมก็จะไปขุดดินเหมือนเดิม ไอ้ผมจะไปขุดกรวด ไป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 ครับไป
ตอนนี้ผมก็กำลัง
นี่ครับ
ปลาอย่างใกล้ครับ
เขาปิดไป
จะจัดการคุณตาครับ
โอ้คุณเจอแล้วครับปลาครับ
เฮ้ย สิงโต
มีของกินแล้วครับ ความหิวผมครับ
จะตี
ถอยเลยครับถอยถอย
จะตีเลยจะตีไหมครับ
อย่าครับอย่าพี่ตีแล้ว
นะครับ
หาทางขึ้นไม่เจอ
คุณตาใช้ดาบอะไรครับเนี่ย
ดาบเหล็กครับ
เหมือนกันครับใช่ครับ
ขอโทษครับ ขอโทษ
จะตีเลยนะนักหนา
เนี่ยแม่ ดูดิ มันคุยกับคนดูได้ไอ้ห่าเนี่ย มันคุยกับคนดูได้ไอ้เนี่ย
ขออภัยนะครับ
แบบเยี่ยมสุดในมาเวลสุดแล้วอ่ะ สามารถคุยกับคนอ่านดูได้อ่ะ
ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงแทรกมานิดหน่อย
แล้วถ้าถ้าถ้าจะพูดหนูจะเคยได้ยินเนี่ย
เพราะผมเห็น creeper ครับ
ของคุณเอาของผมไปไว้ไหนคุณเอาของผมไปไว้ไหนคุณเอาของผมไปไว้ไหน
ผมวางไว้ให้แล้วครับ ข้างหลังคุณนะครับ
เลือกคุณ
เตียงคุณนะครับ
เลือกคุณเหลือเท่าไหร่
หนึ่งเม็ดแล้วครับ
หนึ่งเม็ดเหรอครับ หนึ่งเม็ดเหรอครับ
โอ้ผมดูครับ
คุณทำอะไรครับ
คุณทำอะไร
กวนสตีนเหรอเอ๊ะ ฮะ คุณกวนสตีนผมวะ
สวัสดีครับ เข้ามาแล้วครับ
เมื่อกี้คุณตาก็โดนผมปล้นไปเรียบร้อยครับ
โอ้ย คุณสิงโตของคืนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคืนที่บ้าน
อ๋อปรับเทเลวิชั่นดูทีเดียวมาเลยครับ
อ้าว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 
เดี๋ยวสิครับคุณสิงโต
อ้าวเดี๋ยวผมโยนไปให้หมดเลย แล้วคุณเอาของผมไปไว้ไหนบอกก่อน
ของคุณเอามาแค่สองอย่างไม่ใช่หรอ
คือ
ก็ไม้กับเตียง
งั้น มีอันนี้ด้วยนะ
ไม่มี
ประตู
ไม่มี
มี ประตูสามอัน
เหล็กก็ของผมนะ
ไม่ใช่
ผมว่าคุณเอาไปคืนที่ในคลังดีกว่านะครับ
ไม่ ขี้เกียจ
วิ
โอ้โหดาบไปก่อน
เอาไหมผมเลยทั้งโชเวลทั้งที่
เดี๋ยวผมให้ไปเดี๋ยวผมให้
คุณสิงโตผมไม่ตลกนะ
ไม่ตลกครับ ไม่เก็บผมเก็บ
เอา ไอ้โร่ดาบเหล็กผมคืนมาด้วยอะดาบเหล็กที่ขุดเหล็ก แล้วก็โชเวลเหล็กแล้วก็ขวานเหล็กอะ
โชว์เหล็กมีครับ